เอาพี่
เอาไป
เปิดไข่ล่าผีแดงนะครับคนดู
โอ้ยแถวโคตรยาวดูดิบอกใจอะ
โหดูแม่งต่อเลี้ยวมานี่ด้วย
ไอ้เหี้ย ต่อแบบลากตรงอะ
เฮียแล้วตอนอัดคลิปพอดีด้วยเอาจัด
มีใครผ่านมาซื้อฉลามไหมเนี่ย ไม่มีใครสนใจฉลามกูเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วร้านก็หลุดแล้วด้วยร้านก็หลุดแล้ว
ไม่มีใครสนใจฉลามเลยเหรอ ไอ้เหี้ยบางร้านกู
ผีแดงมาทีดิ
หมุนสล็อตได้แฟนตาติกมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวคงหมุนต่อ
จริงเหรอ
เออก่อนจะได้ไอ้สัตว์เอ้ยให้กูได้เถอะควย แม่ง
มันไม่น่าขาดทุนปะหมุนสล็อตอ่ะมันได้ตังค์อยู่เนี่ย
มันก็มีขาดแล้วแต่มันน่าขาดไม่เยอะหรอก
ขาดทุนขาดทุน ขาดทุนนิดๆหน่อยๆ
กูไม่นับด้วยว่ากูขาดเท่าไหร่เฮียไม่งั้นเดี๋ยวกูใจกูหัวใจวายสัตว์
<laughs>
อ่า
โอ้โหคนดูไม่เคยได้ผีเลยเฮียช่องกูมีแต่เกลือเฮีย
เฮ้ย
ดาร์กแจกสว่านC5เนี่ยเอลเดวิลน่ะแม่งโข่งกันอีกแล้วน่ะ
นั่นจึงระดับครับเซิร์ฟมันที่กูเล่นหน่อยดิ
โอ้ยต้นเดือนก็โดนเลยไม่ได้เฮียอะไรเลย เฮ้ยได้หน้านี้มาอยู่100 กว่าบาทได้อยู่ อันนี้100 กว่าบาทนะคนดูหน้าดำนะหน้ามวยนะ
หาหมู
เฮ้ยสองอันสวย300ละประมาณ300ละ กันแตก10ใบมาดิกันแตก10ใบมาดิ ผีม่วงไม่มาเฮียมาแต่ผีกระดูก เรียบร้อยครับได้ประมาณ300 บาทนะคนดู